สวัสดีครับผมกัน Gunnie Mysatic นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าเป็นคลิปที่ 2 คลิปสุดท้ายแล้วนะครับกับการอัปเดตเนาะ ที่ผมใส่หูฟังไว้นะครับเพราะว่าเปิดเพลงเปิดคลิปเกมแล้วก็เปิดเพลงไว้เนาะ เดี๋ยวมันจะ ทำให้คลิปติดลิขสิทธิ์ได้นะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องแต่อย่างใดด้วย ถึง stage ที่เราค้างไว้ล่าสุดแล้วนะครับผมสำหรับเกม Strike Force Heroes ภาค 3 นะครับผมก็คือ mission ที่ 11 นั่นเอง โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆได้แล้วนะครับผมว่า Strike Force Heroes นั้นจะกลับมาเล่นตาม step แคมเปญเดิมแล้วนะครับผมตาม step เดิมเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันใน EP ที่เท่าไหร่ ก็ไม่ทราบนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เข้าไปดูเลยเนาะ ก็ เป็นอัปเดตคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ทุกอย่างของเกม Strike Force Heroes ภาค 3 นะครับก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วเนาะ ก็ ฝากติดตามผลงานเกม Strike Force Heroes ภาค 3 ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย